กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับช่วงบ่ายๆกัน อ่าเป็นแนวทางของพ่อกล้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นสรุปรวมโค้งสุดท้ายนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับช่วงแอดวิไลเกินคลิปอยู่นี่นะครับพูดคุย ถามข่าวถามข่าวคุณพ่อคุณแม่อยู่นี่นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ นะครับแอดวิไลจะ พาเขียนตัวเลขแนวทางครับ แนวทางของพ่อกล้วยนะครับสรุปรวมบนล่างนะครับอาจังใด ตัวเลขแนวทางพ่อกล้วยวันนี้จะถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่กันบอ นะครับจะสรุปรวมให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งกัน นะครับแนวทางของพ่อกล้วยเขาจะเริ่มจากชุดบนกันก่อนนะครับ เขียนตามเลยนะครับมีชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวด้วยนะครับ ครับเริ่มจากชุด สองตัวบนอ่ะขออภัยครับชุดสามตัวบนนะครับ เริ่มจากครับคู่แรก ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์หก หก แล้วก็ ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด ครับนี่คือชุดสามตัวบน ชุดสองตัวบนนะครับมีอยู่สี่ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าเริ่มจากครับ ศูนย์ สาม เขียนตามได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ ศูนย์ หก แปด เก้า สอง เจ็ด นี่คือชุด บนนะครับเบิ่งให้ดีแยกบนแยกล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลเขียนเสร็จ แอดวิไลจะพามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับนี่คือชุด อ่าบนนะครับเบิ่งให้ดี บน เดี๋ยวมาคอยมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ บน ต่อไปครับ ต่อไปคือ มาเบิ่งล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ชุดล่าง ล่าง ล่างวิ่ง วิ่ง หนึ่ง ลอง สองกับสามนะครับสำหรับเลขวิ่ง อ่าเบิ่งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ ลองสองกับสาม ถือว่าเป็นการสรุปรวมเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า ไม่มีเวลาเลยสรุปรวมเลยนะครับ นะครับเริ่มจากต่อไปครับ อ่า ชุดจับคู่ครับ จับคู่นะครับมี หกหนึ่ง หนึ่งหก แปดสาม กันนะครับมีตัวกันพร้อมนะครับคุณพ่อคุณแม่ กัน สองเก้าครับ อ่านี่คือตัวกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่านี่คือตัวกัน นะครับเฮาเบิ่งให้ดี อ่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวสรุปเน้นย้ำกันนะครับสำหรับชุด สามตัวบนก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ชุดสามตัวบน มี ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หก ศูนย์ สอง เจ็ด นะครับมีสองชุดนะครับ คุณพ่อคุณแม่มีสองชุด ครับเข้ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกัน ชุดสองตัวศูนย์ แปด เก้าครับ นี่คือตัวเน้นย้ำ หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สอง เจ็ดคือตัวรองนะครับวงกลมให้สามคู่ นะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับพอกล้วยบวงกลมมานะครับก็เหลืออยู่สี่ชุด ศูนย์ สามก็คือตัดออกมาจากชุด สองตัวนะครับศูนย์ หก แปด เก้าครับแล้วก็สอง เจ็ด ก็คือ พ่อกล้วยแค่ตัดออกมาจากชุดสามตัวแค่นั้นนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ หก แปด เก้า สอง เจ็ดนะครับ สำหรับชุดล่างนะครับ วิ่งหนึ่งลองสองกับสามวิ่งเด่นไปที่หนึ่งลองสองกับสาม จับคู่ครับมีหกหนึ่ง หนึ่งหก แปดสามตัวกันคือสองเก้านะครับ นี่คือ ตัวเลขแนวทางครับสุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับของพ่อกล้วยนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันนะครับ ฝากแชร์ออกไปครับคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไป ให้กำลังแรงใจนะครับทั้งพ่อกล้วยนำนะครับจะได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาตัวเลขแนวทางครับฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักคือแอดวิไลบอกนะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนักคำนวณนะครับล้วนแล้วแต่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่อง มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สุขคนนะครับเพิ่นกัจังได้ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ติดตามกันนะครับนั่นคือ เหตุผลของนักคำนวณเพิ่นอยากให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันสู่คน นะครับอาจังใดกะให้กำลังแรงใจกัน หาครับมืออื่นนะครับเฮากับมาล่อรุ่นกันว่า หรือว่าช่วงแรงๆค่ำๆเฮามาล่อรุ่นกันว่าตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุดที่มีที่มานะครับตัวเลขมีที่มาเฮาจะได้มาจากไสแน่ คุณพ่อคุณแม่กะบ่ต้องกระพริบตาเพราะว่า โค้งสุดท้ายใกล้วันหวยออกนะครับมักจะมีที่เด็ดมาอยู่ตลอดนะครับ อาสำหรับคลิปนี้จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับสรุปรวมโค้งสุดท้ายทั้งบนทั้งล่าง ของพ่อกล้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย แอดวิไลกระทวนให้ฟังอย่างชัดเจน อาส่งๆมันๆกันสุขูสุขคนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ